นี่คือตอนดูคือนั่งอย่างนี้เลยแบบ ว้าว มึงมาถึงจุดพีคแล้วเยี่ยมมากทำไมหนังยุค 70 ถึงมีการปรุงแต่งน้อย แล้วก็เน้นไปที่ตัวเนื้อหานะคะ เพราะว่า หลาย ๆ เรื่องเนี่ยใช้เทคนิคนี้ด้วยนะคะ มันจะทำให้ภาพยนตร์เนี่ยตกเป็นทาสของการนำเสนอมากกว่าเนื้อหา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง theployreview อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ ขยันเป็นพิเศษเลย ก็วันนี้หนังที่เราจะมารีวิวนะคะ ก็คือเรื่อง The Godfather นะคะ ก็จะมาในธีมแบบสุขุมหน่อยนะคะ เป็นแบบ gentleman ไม่รู้จะทำได้ไหม คือพยายามอยากจะรีวิวให้มันเข้ากับธีมหนังไง แต่แบบความแด่ๆของเรามันก็ เนื่องจากว่าครบรอบ 50 ปี The Godfather นะคะ ก็เมเจอร์เขาก็ได้เอามาฉายโรงอีกครั้งหนึ่งก็มีโอกาสได้ดู แล้วก็จริงๆ หนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นภาพยนตร์ที่ถูกพูดถึงในตอนที่เราแบบเรียนมหาลัยอยู่แล้ว แล้วก็มีโอกาสเคยได้ดูช่วงตอนเรียน แต่ว่าก็ลืมจำไม่ได้แล้วนะคะ ก็ได้มาดูใหม่ในปีนี้ดีใจมากๆที่เอามาฉายโรงเพราะว่า The Godfather เนี่ยเป็นหนังที่พูดตรงๆว่าก็เป็นหนังในตำนาน แล้วก็เป็น reference ให้กับหนังเรื่องอื่นๆ ต่อมาในยุคนี้ด้วยนะคะ มาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ในคลิปนี้นี่นะเราก็เหมือนเดิมทุกครั้งทุกคลิปที่เรารีวิวเนี่ยจะมี spoil นะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะรีวิวภาพยนตร์โดยที่ไม่พูดอ้างอิงถึงเนื้อเรื่องได้นะคะThe Godfather ภาคแรกเนี่ยนะคะ ก็เป็นผลงานของ Francis Ford Coppola นะคะ ภาพยนตร์เกิดขึ้นในปี 1972 ถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม ขอดูโพยก่อน 1972 ใช่ แต่ว่า setting ในเรื่องก็คือยุค 30 นะคะ 30 40 ประมาณนั้นนะคะ เรื่องราวของมาเฟียแต่ละก๊กในอเมริกา แต่ว่ามาเฟียที่เราได้ดูในเรื่องเนี่ย ตระกูลคอร์เลโอเน่เนี่ย เขาจะมีเชื้อสายมาจากอิตาลีนะคะ เราก็จะมักจะได้ยินแบบเจ้าพ่อมาเฟียอิตาลีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็นี่แหละค่ะเรื่องราวของพวกเขานะคะ เป็นการห้ำหั่นกันระหว่างตระกูล แล้วก็มีเรื่องของความแบบคือหนังเนี่ยจริงๆหนังเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้ไปแตะในเรื่องของความโสมมของข้าราชการหรือนักการเมืองในอเมริกาเท่าไหร่แต่จะโฟกัสในเรื่องของระหว่างแก๊งมากกว่านะคะ เหมือนพาเราไปดูชีวิตของมาเฟียในยุคนั้นเนี่ยเขามีวิถีที่จะใช้ชีวิตกันยังไง เอาเรื่องอะไรกันก่อนดี เรามาพูดถึงเรื่องของการเล่าเรื่องตัวบทกันก่อนละกันนะคะ เรารู้สึกว่าหลังจากดูเรื่องนี้จบเนี่ย มันเป็นภาพยนตร์ที่ท้าทายศีลธรรมของคนดูอย่างเราพอสมควรเลยนะคะ เพราะว่ามันอดไม่ได้หรอกที่เราจะต้องมีการเอาใจช่วยตัวละคร ซึ่งตัวละครในที่นี้เนี่ยมันเป็นสีเทาหมดเลย ค่อนไปทางดำซะด้วยซ้ำนะคะ และเราจะต้องเอาใจช่วยตัวละครที่เรียกง่ายว่าคือตัวเอกอะไรเงี้ย แม้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันจะแย่มันจะเลวแต่เราก็จะรู้สึกแบบสะใจลึกๆ รู้สึกว่าแบบ อะไรอย่างเงี้ย get feel ไหมหนังมันก็เลยมีความที่จะล้อเล่นกับความรู้สึกคนดูพอสมควร แล้วก็สิ่งที่เราดูแล้วเรารู้สึกได้คือชีวิตของมาเฟียเนี่ยมันเปราะบางมากเปราะบางมากโดยเฉพาะในยุคนั้นที่ไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรในการที่จะเป็นหลักฐานได้นะคะก็การที่จะสั่งฆ่าใครสักคนเนี่ยมันทำได้ง่ายดายมากๆเลยแล้วก็ไม่มีความแน่นอนในชีวิตคือเหมือนยิ่งสูงยิ่งหนาวของจริงอะยิ่งเราอยู่ในจุดที่สูงเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งมีภาวะเสี่ยงต่อการใช้ชีวิตมากขึ้นเท่านั้นนะคะมันไม่ได้เสี่ยงแค่ตัวเองด้วยมันเสี่ยงกับคนรอบข้างหลายๆอย่างคือจะทำอะไรสักอย่างมันก็ต้องคิดเยอะมากว่ามันจะเป็นแผนลวงของอีกฝั่งหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะเราก็จะได้สัมผัสความไม่แน่นอนความเปราะบางความไม่สามารถที่จะเชื่อใจอะไรได้นะคะหนังก็โชว์ตรงนี้มาพอสมควรแล้วก็ตัวละครแต่ละตัวที่เป็นมาเฟียในเรื่องเนี่ยแม้ว่าจะเป็นตัวละครหลักก็สามารถตายได้เสมอเราจะไม่คาดคิดเลยว่าตายอย่างนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือสิ่งที่ดีในการทำบทภาพยนตร์นะคะเพราะว่าเรามีความเชื่อว่าการที่เราจะโยนตัวละครตัวหนึ่งไปในสถานการณ์ที่มันจำเป็นที่จะต้องตายแล้วมันตายด้วยเหตุผลที่สมเหตุสมผลเนี่ยมันทำให้บทหนังเนี่ยดูมีความน่าเชื่อถือขึ้นซึ่งสถานการณ์ในเรื่องเนี่ยเป็นแบบนั้นคือตัวละครนะสามารถตายได้ตลอดเราก็เลยไม่แปลกใจถ้าจะมีตัวละครหลักจะต้องตายในเหตุการณ์บางอย่างอะไรเงี้ยก็บทภาพยนตร์เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆแล้วก็มีชั้นเชิงมากๆคือตัวดอน เป็นคนจำชื่อตัวละครไม่ค่อยได้เลยนะคะขออนุญาต <gasps> พอเปิดหน้าจอสว่างแล้วคือตกใจดอนวิโตคอร์เลเน่ก็คือตัวละครตัวนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามีความเป็นสุภาพบุรุษในคราบของมาเฟียซึ่งมันมีความขัดแย้งกันพอสมควรนะคะพยายามที่จะมีคุณธรรมไม่ยุ่งกับยาเสพติดไม่ยุ่งกับอะไรที่มันดูผิดศีลธรรมมากจนเกินไปอะไรเงี้ยก็เป็นเหมือนเป็นลักษณะนิสัยของชาวอิตาลีสมัยก่อนนั่นแหละก็จะมีความแบบเจ้ายศเจ้าอย่าง mindset ประมาณว่าคืออยากเป็นผู้มีอิทธิพลที่ก็ไม่ได้เลวขนาดนั้นอันนี้คือตัว The Godfather ตัวพ่อนะคะการที่เขามีความนิ่งความสุขุมในระดับเนี้ยได้ในช่วงบั้นปลายชีวิตเนี่ยเชื่อว่าตัวละครตัวเนี้ยคือเขาไม่ได้เล่า background เลยนะคะหนังไม่ได้เล่า background ของตัวละครตัวนี้เลยดอนวิโดเนี่ยไม่ได้เล่าเลยว่าแต่ก่อนเนี่ยเป็นยังไงทำไมถึงมาอยู่จุดนี้ได้แต่เราสามารถเข้าใจตัวละครนี้ได้โดยทันทีด้วยลักษณะนิสัยของเขาการพูด dialogue หรือแม้กระทั่ง reaction เวลาที่เขาตอบกลับตัวละครตัวอื่นนะคะอันนี้คือสิ่งที่ภาพยนตร์เนี่ยสร้างมิติให้กับตัวละครถือว่าเป็นการเขียนบทชั้นยอดคือถ้าใครจะบอกว่าหนังเรื่องนี้ทำไมถึงแบบควรจะดูก่อนตายนู่นนี่อะไรเนี่ยมันก็สมเหตุสมผลไม่ได้ overrate จนเกินไปเลยทีนี้เนี่ยเหมือนเขาผ่านชีวิตมาจนถึงบั้นปลายแล้วเขาก็ไม่ได้อยากจะล้างแค้นอะไรแล้วเขาเรียกว่า burn out อ่ะเหมือนหมดไฟในการที่จะต้องโอ้โหต้องมานั่งสู้รบปรบมือคิดวางแผนชีวิตไม่ได้มีความสุขเลยเขาจะถาม ลูกๆเสมอว่าเป็นไงบ้างครอบครัวเมียเนี่ยมีความสุขไหมนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแต่ทีนี้เนี่ยปัญหาคือเขามีลูกชาย3คนที่คนแรกเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อนเหลือเกินคือเป็นคนเก่งคนนี้เป็นคนเก่งแต่คิดอะไรตื้นๆอะตัวละครลูก3ตัวเนี้ย2ตัวแรกอะไม่ค่อยมีมิติเท่าไหร่อันนี้ก็ต้องยอมรับเพราะว่าตัวแรกเราจะเห็นด้านที่เขาเป็นแบบคนอารมณ์ร้อนอะไรเงี้ยซะส่วนใหญ่ใช่ไหมคะคนที่2เนี่ยก็ไม่เอาอ่าวตามสูตรเลยนะตามสูตรคนที่3เนี่ยแหละดูแบบดูมีความลึกดูมีมิติมากกว่าตัวอื่นเพราะว่าเขาคือตัวละครหลักมันก็จะมี detail อะไรเยอะขึ้นมานิดหนึ่งนะคะเราจะเห็นไล่ระดับ step ความโหดตั้งแต่แรกๆเลยอย่างช่วงแรกเนี่ยในเรื่องเขาบอกว่าเขาเป็นทหารได้รางวัลได้การสถาปนาว่าเป็นบุรุษสงครามอะไรเงี้ย บุรุษสงครามเนี่ยเราอาจจะ ด้วยมายาคติเราอะเราอาจจะฟังคำเนี้ยว่ามันเป็นอะไรที่ควรสรรเสริญถูกไหมคะแต่บุรุษสงครามแน่นอนว่ากว่าที่เขาจะเป็นบุรุษสงครามได้เนี่ยอย่าลืมนะว่าเขาจะต้องอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันในสงครามจะต้องมีการฆ่าคนมาพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คำว่าบุรุษสงครามเนี่ยมันก็มีความหล่อหลอมตัวละครนี้มาแต่ว่าช่วงแรกเนี่ยเราจะได้เห็นว่าเขาได้เป็นคนดูแบบจะไหวไหมวะจะฆ่าคนได้ไหมคือดูใสซื่อดูแบบดูเป็นวีรบุรุษอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนื้อแท้เนี่ยเราจะค่อยๆเห็น detail ระดับความมีมิติของตัวละครเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆจากสถานการณ์ที่เขาเจอนะคะพ่อโดนยิงแล้วก็มีความกดดันกันในครอบครัวต้องหนีออกนอกประเทศนู่นนั่นนี่เนี่ยมันมีการเติบโตของตัวละครในเรื่องเนี่ยเรื่อยๆโดยที่พื้นฐานของเขาเนี่ยเป็นคนที่แน่วแน่อยู่แล้วตอนที่พ่อเขาโดนยิงเนี่ยพี่ชายคนที่หัวร้อนอารมณ์หุนหันพลันแล่นเนี่ยตอนที่โดนทนายเตือนโดนทอมเตือนเนี่ยเขายังคิดนะคะแต่คนเนี้ยไม่อัลปาชิโน่เนี่ยคือเหมือนมีแผนในหัวอยู่แล้วแล้วคิดเป็น step step เลยว่าต้องทำแบบนี้คือเหมือนเป้าเขาอะคือจะต้องฆ่าก็ต้องฆ่าให้ได้เนี่ยคือความร้ายความนิ่งของตัวละครนี้ซึ่งมันค่อยๆโชว์ความโหดมาเรื่อยๆจากสิ่งที่เขาเจอจนกระทั่งมาถึงจุดสุดท้ายของเนื้อเรื่องเนี่ยเราก็จะได้เห็นความแปรผันของตัวละครเนี่ยมันไปถึงจุด peak มากๆจากคนที่ไม่เห็นด้วยกับเส้นทางของพ่อพอมาถึงองค์สุดท้ายบทสรุปเนี่ยกลายเป็นว่า turn เข้าสู่ความร้ายกาจยิ่งกว่าตัวพ่อซะอีกความเหี้ยมมีการสั่งฆ่าแบบโหดร้ายเยอะแยะมากมายแล้วฆ่าคนแบบไอตอนที่ล้างบางแก๊งทุกแก๊งอะนี่คือตอนดูคือนั่งอย่างนี้เลยแบบ ว้าว มึงมาถึงจุด peak แล้วคือพ่อเขายังมีความแบบประนีประนอมนะยังแบบไปขอประชุมไปนู่นไปนี่แต่นี่คือแบบไม่คุยละกูไม่คุยเดี๋ยวฆ่าเลยไม่คุยละ ถอนรากถอนโคนให้หมดเหี้ยมมากทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของศิลปะทางภาพยนตร์ในหนังเรื่องนี้บ้างนะคะภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยสร้างในยุค 70 ความพิถีพิถันของหนังในยุค 70 เนี่ยมันมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะคะคือสมัยช่วงยุคปี 70 เนี่ยหนังทุกเรื่องไม่ใช่แค่เฉพาะ The Godfather นะคะหนังหลายๆเรื่องในยุคนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเป็นเทรนด์ในการทำหนังในยุคนั้นเนี่ยเขามักจะเน้น การทำหนังแบบ realist หลาย ๆ เรื่องเลยนะคะ มีหลายเรื่องมากลองไปดูกันได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Haran County USA นะคะ หรือ Hearts and Minds นะคะ ก็หลาย ๆ เรื่องเนี่ยในยุคนั้นน่ะจะมีการเล่าเรื่องแบบ realist realist ในที่นี้เนี่ยก็คือการถ่ายทอดหนังที่ดูไม่ประดิษฐ์จนเกินไปนะคะลีลาการถ่ายเนี่ยก็จะคล้าย ๆ กับภาพยนตร์กึ่งสารคดีคำว่าภาพยนตร์กึ่งสารคดีในที่นี้เนี่ยไม่ใช่สารคดีแต่หมายถึงว่าเทคนิคการถ่ายกล้องเนี่ยจะส่วนใหญ่เราไปดูได้เลยใน The Godfather นี่ก็ด้วยนะคะ มักจะใช้ขาตั้งกล้องแล้วก็กล้องเนี่ยจะมีความนิ่ง จะไม่ได้มีความหวือหวา จะไม่ได้มีโอ้โหแบบ dolly มี tilt up ขึ้นนู่นนั่นนี่ ไม่ no จะเน้นความ realist ทุกอย่างในยุคสมัยนั้นหนังในช่วงปี 70 นะคะ เหมือนจะเป็นจดหมายเหตุเสียด้วยซ้ำนี่แหละค่ะ เทรนด์ในหนังปี 70 เนี่ยเขาจะเน้นความ realist ตั้งแต่เรื่องของบทการถ่ายการนำเสนอนะคะ จะเน้นไปทางเนื้อหามากกว่าการนำเสนอซะส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเรา ย้อนกลับไปในยุคประมาณ 40-50 มันจะมีภาพยนตร์อยู่เรื่องหนึ่งนะคะ ที่เรียกได้ว่าเป็นภาพยนตร์ชั้นครู แล้วก็เป็น reference ในการทำ production ให้กับหนังยุคหลังๆ เลย นั่นก็คือเรื่อง Citizen Kane นะคะ โอ้โห นี่คือเปิดโลกภาพยนตร์ในฮอลลีวูดในยุคนั้นเลยนะคะ เพราะว่ามีการใช้เทคนิคในการถ่ายภาพเนี่ย ทุกทฤษฎีของศิลปะทางภาพยนตร์เลย ถ้าใครเคยดู Citizen Kane นะคะ หนังปี 1941 เนี่ย โอ้โห แบบเรียกได้ว่าหวือหวา มีคอนเซปต์ชัดเจนในการถ่ายภาพนะคะ แต่ว่าในยุค 70 เนี่ย มันจะกลับตาลปัตรกัน ก็กลายเป็นว่าจะมีความ realist มากขึ้น แล้วก็การถ่ายภาพเนี่ยจะไม่หวือหวา จะเน้นออกแนวภาพยนตร์กึ่งสารคดี เหมือนให้คนดูเนี่ยได้ไปค่อยๆติดตามเรื่องราว เน้นเรื่องราวซะส่วนใหญ่นะคะ อันนี้คือความพิเศษของหนังในยุค 70 ซึ่ง The Godfather เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะคะทำไมหนังยุค 70 ถึงมีการปรุงแต่งน้อย แล้วก็เน้นไปที่ตัวเนื้อหานะคะ เพราะว่าผู้กำกับในยุคนั้นเนี่ยเขาเชื่อว่าการที่เราประดิษฐ์ภาพจนเกินไปเนี่ยจะทำให้หนังไม่สมจริง ซึ่งมันก็แน่นอนอยู่แล้วว่ายิ่งประดิษฐ์มัน ก็จะดูแบบมีเทคนิคเยอะอะไรเงี้ยเขาเลยเน้นความเรียบง่ายนะคะ เน้นติดตามตัวละครเสียมากกว่า บางครั้งเนี่ยมีการไปทำให้ภาพมันดูหยาบกระด้างเพิ่มขึ้นด้วย เพื่อที่จะให้ดูว่าดูแบบดูธรรมชาติที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ หลาย ๆ เรื่องเนี่ยใช้เทคนิคนี้ด้วยนะคะ มันคือการประดิษฐ์ที่ซ้อนให้มันดูธรรมชาติอีกทีหนึ่ง ก็คือประดิษฐ์มานั่นแหละ แต่ทำให้มันดูธรรมชาติ คล้ายๆ สมัยนี้ยกตัวอย่างก็แบบ found footage หนังคอนเซปต์แนว found footage อ่ะ ก็คือการประดิษฐ์ภาพให้ดูเป็นวิดีโอ homemade ให้ดูธรรมชาติ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ธรรมชาติ มันคือมีการคิดมาแล้ว ก็คล้ายๆกันในยุคนั้นนะคะ สมัยก่อนเนี่ยผู้กำกับเขาจะมี mindset ว่าการทำหนังที่มันดูประดิษฐ์ภาพดูสวยหรูเกินไปเนี่ย มันจะทำให้ภาพยนตร์เนี่ยตกเป็นทาสของการนำเสนอมากกว่าเนื้อหา อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคนั้นในยุค 70 เราก็จะได้เห็นลองไปดูหนังในสมัยก่อนก็ได้ค่ะ ภาพยนตร์ในยุค 70 เนี่ยน้อยมากที่จะมีภาพยนตร์ที่แบบหวือหวาแหวกแนวเกิดขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเน้นในเรื่องของความธรรมชาติความ realist พอไปถึงยุค 80 เนี่ยมันเริ่มและมันค่อยๆเริ่มมีการใช้ เอฟเฟกต์เริ่มมีการใช้ CG เกิดขึ้นมีความ surreal มากขึ้นนะคะ อันนั้นก็เราก็จะไม่พูดถึงประเด็นนั้น เพราะว่าตอนนี้เรากำลังรีวิว The Godfather ซึ่งเป็นหนังในยุค 70 เนาะเราก็จะโฟกัสแค่ยุค 70 ก่อนนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยภาพยนตร์ในยุค 70 ถึงแม้ว่าจะมีเทคนิคในการถ่ายทำน้อย เน้นความ realistic เนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าภาพยนตร์ที่ใช้เทคนิคเหล่านี้เนี่ยจะดูด้อยค่าทางวัฒนธรรม ดูด้อยค่าทางศิลปะทางภาพยนตร์ไม่ใช่เลย เพราะว่าอย่างที่บอกว่าการที่จะทำให้มันธรรมชาติให้มัน realist ได้เนี่ยมันก็ต้องมีเทคนิคของการคิดมาแล้ว คือมันไม่ได้แบบธรรมชาติ 100%นึกออกไหมคะ มันคือการคิดเพื่อที่จะทำให้มันดูธรรมชาติ หนัง realist ก็เป็นหนังประเภทที่ถนัดในการใช้ศิลปะเพื่อซ่อนศิลปะในตัวของมันเอง นั่นแหละอย่างที่เรายกตัวอย่างไปอย่างเช่นหนังคอนเซปต์found footage ประมาณนั้น อันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่เรารีวิว Godfather สั้นๆ ประมาณนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าสั้นหรือเปล่า ซึ่งก็เป็นภาพยนตร์ที่แนะนำให้ดูกันอยู่แล้วนะคะสำหรับคนที่สนใจในศิลปะทางภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยไม่ควรพลาดเลยด้วยประการทั้งปวงนะคะ เรื่องของบทภาพยนตร์ที่มีมิติแล้วก็มีความสนุก เป็นภาพยนตร์สมัยก่อนที่มีความสนุกดำเนินเรื่องได้มีอะไรที่น่าติดตามอยู่ตลอดเวลา ก็ใครมีคอมเมนต์หรือว่าดูแล้วรู้สึกยังไงนะสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบการรีวิวแบบ theployreview ไงก็ฝากกดไลค์ Subscribe ช่องให้ด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือคนกด sub แค่ 200 กว่าคนเท่านั้น แล้วก็ อยากจะถึง 1,000 sub เพราะว่าอยากจะเปิดโฆษณาแล้ว คืออยากจะหารายได้บ้างอะไรบ้าง คือนึกมาพูดปากเปียกปากแฉะเป็น 10-20 นาทีนี้ไม่ได้อะไรเลยนะคะ <laughs> ทำด้วยใจล้วนๆไงคอมเมนต์มาในภาษาที่สุภาพนะคะ ประมาณนี้สำหรับ The Godfather ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะมารีวิวภาพยนตร์อะไร หรือว่าเพื่อนๆมีภาพยนตร์อะไรที่อยากจะแนะนำอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ เผื่อว่าเราจะแบบอยากจะลองไปดูบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างงี้นะคะ ก็โอเคไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ